เฮ้ยเฮ้ยไว้ใจไว้ใจได้ไหม
เสียงเล็กเลย
ได้ไหม
ตอนนี้เราพระเจ้าเสือไทยได้เป็นตุลาการตัดสินคดีความของในแผนทำร้ายนางคุณหลวงกลับถึงแก่ชีวิต
ไว้ใจได้ อืม
ใครที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอให้ลงซะดี
ออกพยาถ้าไม่เกี่ยว ออกไป เอ้า ว่าไปเลย
ๆ ก็ลงไปดิ
เฮ้ยแต่ละวีลงไป เออ เอ้าว่าไป
ลงไปดิ
ก็ลงครบแล้วดีกว่า
พระเจ้าเสือไทยนั่งไหน
นั่งบัลลังก์ตรงนี้
พระเจ้าเสือไทยต้องมีอะไร
เอ้ามีพระแสงในมือดิ
อ้าว องค์นี้มี องค์นี้ไม่มี ลงซะดี
อ้าวให้กูลงเหรอ เอาเข้าแล้วไงแม่งไล่ลงไปแล้ว
ๆแสนเหล่าวีเจ้าเอ้ย
ไปแล้วค่ะ
เมื่อครั้งที่ข้าครองราชย์เจ้าคงจะรู้ใช่ไหม ว่าข้าต้องการอะไร
ลูกหมีมาดึกจังเลย
จงไปนำบัลลังก์แห่งข้ามาเถิด
หมายเลขเก้า
แม่ชักลำคาญไอ้ตัวนี้เหลือเกิน เอามันไปไหนนะแต่ละวีตามไปดูสิ
พระบาท
ออกมายา
เพียค่ะ
มันไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไว้ใจได้
สติสตังค์มันดีหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อเป็นเด็กดีเพียค่ะไม่มี
อ่าได้นะเอาแสนละวี
เพียค่ะ
ไปทำไปเอาไปทำไม
บัลลังก์เพียค่ะ
บัลลังก์ของใครอะ
พระเจ้าเสือไทยองค์ใหม่พระองค์เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วเพียค่ะ
เรื่องอะไรวะเดี๋ยวเอาตังค์แป๊บขอบคุณครับ มีเรื่องอะไร
ตอนนี้นะ ไอ้ผมเนี่ย มันเอาชุดวงมาใส่พี่อะค่ะ
เฮ้ยเราไม่บอกมันแล้วมันโอ้โหนี่
บอกไว้แล้วนี่มันเลือกกระจุยกระจายเลย
หรือกระจุยกระจายเลยเหรอ
ใช่
ไอ้ผงเอาแล้วไง แล้วมันหายไปนานแล้วเนี่ย
เนี่ยมันขนชุดพระองค์ทั้งนั้นเลยมันเอาชุดอาจจะรู้แค่ชุดเดียวก็ได้มั้ง
เดี๋ยว เหรอ
อบเลือกกระจุยกระจายเลยพี่อะค่ะ
นี่ กี่ชุดก็ใส่ไม่ได้มันเป็นชุดของเรา โอ้โห เพชรปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บเลย ไอ้ผง.